สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมหนุ่ยจาก The Animal Camp นะครับก็พาเพื่อนๆไปดูกันนะว่าแก๊งโลกร้อนเป็นยังไงนะครับ
สัปดาห์นี้พาเพื่อนๆไปชมไลฟ์สไตล์การจัดเต็นท์แบบญี่ปุ่น ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ผมเชื่อได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งต้นๆของประเทศไทยแน่นอน
ทำไมต้องโลกร้อน
รสนิยมการเผาไฟในทุกฤดู การตามล่าสะสมหาของแคมป์หายากทริปนี้ผมหน้าด้านพาคุยทุกแคมป์ครับผมว่าเต็นท์ไหนมีของเด็ดมูลค่าดังๆ เจ้าไหนบ้าง
นี้ราคาประมาณ 4-5 พันนะแต่ว่าซื้อไม่ได้
งานนี้คือรวมตัวท็อปสุดของประเทศไทยไว้ที่นี่แล้วครับผมในรอบนี้เรายังเจอกับแมทแพ็คเกอร์นะครับยกกันมาทั้งทีมเหมือนเดิม ในช่วงท้ายเราพาตะลุยเข้าไปเซาะแซะทุกเต็นท์จริงๆนะครับว่าเขาอยู่กันยังไงบ้าง เดี๋ยวนี้ผู้หญิงแต่งเต็นท์แรงๆก็เยอะแยะถมไปนะครับของที่เห็นอยู่ในนิตยสารต่างๆ วันนี้ผมได้เห็นของจริงทั้งหมดที่งานนี้แล้วครับ
โอ้ยโตโนเดียวเนี่ยนอรัสใช่ป่ะครับอ๋อไปเอ็กกับคนนู้นมั่งอะไรมั่ง
แล้วตกดึกด้วยค่ำคืนแห่งแสงโรแมนติกนะครับ จุดไฟล้อมวงตั้งแคมป์กันอย่างจริงจังเลย สุดยอดมากๆกับแก๊งโลกร้อน คลิปนี้พลาดไม่ได้ ตามมาครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมหนุ่ยจาก The Animal Camp นะครับ ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ ทุกวันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันนะก็วันนี้เป็นวันพิเศษนะครับ เป็นวันงานของแก๊งโลกร้อนนะครับ แก๊งโลกร้อนเนี่ยก็คือแก๊งที่ประมาณรวมตัวกันนะครับ แล้วเขาชอบเผา คือกลุ่มเนี้ยเขาเป็นคนที่ ชอบแบบจุดไฟจุดเผาอะไรเงี้ยนะนำทีมโดยพี่ตูนนะจากร้านแคมป์ซีเคร็ตนะครับเขาก็จะ สั่งเตาเข้ามาเล่นนะสั่งเตาเข้ามาเล่นมาเผาไฟ เวลามาหน้าร้อน <laughs> ก็เผา มาหน้าหนาวก็เผาหน้าหนาวนี่ให้อภัยนะครับ แต่หน้าร้อนเผาทำไมไม่รู้นะแต่เขาก็เผาอย่างนี้นะครับมาหลายปีแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากรู้ว่าเขาเผาเพราะอะไรนะครับพลาดไม่ได้จริงๆวันนี้ผมจะพาไปเจอกับแก๊งโลกร้อนนะครับทุกท่านเบื้องต้นนะผมอยู่ที่ Three River นครนายกวันนี้เราเหมาเลยเหมาลานกลางเลย งานเริ่มพรุ่งนี้ แต่วันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนมารวมตัวกันก่อนนะครับนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาจะ operate กันยังไง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศเขาเพิ่งจัดเต็นท์กันนะเนี่ยเขาเพิ่งเซต นู่นเซตนี่กันนะครับ นู่นเซตนี่กัน สบายๆไปนะฮะเดี๋ยว คืนนี้ ค่ำคืนนี้ผม พาไปดูแน่ ตะเกียงพี่นี่หามาจากไหนอะพี่สะสมมาเรื่อยปะ
ใน ดูในกลุ่มตะเกียงรั้วบ้างครับ แล้วก็ร้าน39ไฟตนยิ้มเขาอยากโปรโมทเขาหรอก
อ๋อร้าน 39
เขา ชอบป้ายยา
ตะเกียงเขาเยอะมากเลยผมเห็นแล้วนี่ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยพี่มันคืออะไรพี่ สมัยโบราณเหรอ
อ่า เก่าเก่ากว่าพวกนี้
อ๋อเก่ากว่าพวกนั้น
ใช่ ปีลึกกว่า หาสภาพสวยๆยากแล้ว ใน eBay นี่มีแต่สนิมแล้ว
นี่ไหมอันนี้เด็ดไหม ชุดใหญ่ ผมว่านี่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะ คนนี้นะ งานยังไม่เริ่มวันนี้นะแต่ว่าชิวๆกัน นี่ ทำอาหารกิน
อยากให้รู้ว่านับตั้งแต่วันนั้นทุกวินาทีของฉัน
นี่ก็เต็นท์เนี่ยนะ ฮิวเบิร์กสีแดงสวยๆนี่สลิงฟิน ผ้าดีมาก อือหือ วันนี้สวยจัด โหถ้าหน้าหนาวนี่ ยังแจ่มเลยอ่ะ นี่โอ๊คแก๊งค์โลกร้อนใช่ไหมครับ
ครับผมสวัสดีครับ <laughs> ใช่ครับ
ก็คือที่มาเนี่ยก็คือแก๊งค์โลกร้อนเนี่ยเขาเป็นแบบว่ากลุ่มคน ทำไมต้องโลกร้อน
เหมือนกับพวกเราชอบจุดไฟจุดเตาฟืนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมาคู่กับความร้อน
อ๋อก็เลยทำให้โลกร้อน
อ่า ใช่สร้างมลพิษ
อ๋อ สร้างมลพิษ
จุดควัน
เออดี
<laughs> ดอก
ก็พูดกันขำๆพูดกัน่ขำๆ
ก็ ใช จริงๆก็คือเราจุดไฟเพราะว่าไล่แมลงด้วยไปในตัว
เดี๋ยวคืนนี้มีกิจกรรมอะไรไหมครับตอนเนี้ยคือตอนเนี้ยนะครับหน้าเนี้ยหน้าร้อนมากแต่คืนนี้ก็จะจุดใช่ไหม
จุด
จุดยังไงก็จุดนะครับ คือถ้าแบบน้องๆที่แบบดูอยู่มือใหม่หรืออะไรก็ตามเขาอยากจะมาจุดด้วยมาเริ่มต้นด้วยนี่ทำไงครับ
ก็จะมีเพจของ Global Warming หรือว่าแก๊งค์โลกร้อน
อ๋อนี่ผมขึ้นไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็ไปติดตามไปดูจริงๆพี่เขาดุไหม
search ใน Facebook ได้เลย อ่า ไม่ทุกคนคุยได้หมด
<laughs> โอเคโอเคเดี๋ยวเจอนะครับ
S High S Style Husa Hollaback.
ตอนนี้ได้เวลาแล้วผมจะพาเพื่อนๆไปดู เต็นท์นะไปเจาะทีละเต็นท์เลยว่าใครเป็นยังไงนี่เดี๋ยวเต็นท์แดงนี่เดี๋ยวมา พี่ชี้ พามาดูของเลย เร็ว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 
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวผมพาไปดูเต็นท์ ผมเพื่อนชินะครับ ที่เขาใช้แฮชแท็กกันว่าผมเพื่อนชิเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โหนี่พี่อะไรครับเนี่ย ชุดใหญ่เลยพี่ เริ่มที่ชิ้นแรกก่อน อันนี้มันคืออะไรอันนี้
อันนี้คือไฟ 38 Explore เป็นเวอร์ชันที่ collab กับ Nodel Design นะครับ เป็นแบรนด์งานไม้ของญี่ปุ่น
อ๋อคือมันออกมากี่คอลเลกชันก็คือเก็บเรียง
เก็บ
ครบชุด
แต่พวกคอลเลกชันที่หายากๆของเขา
อันนี้คือเบญจภาคี
ใช่เบญจภาคีตัวนี้เป็น Jack Queen King
โอ้ยจริงมะเนี่ยเอ้ยจริงด้วยเออว่ะ
ส่วนนี้เป็น นี่ไง Jack Queen King นะ ส่วนอันนี้เป็น collab Asimo Craft กับ Neru Design
อ๋ออันนี้มันออกมาคู่หนึ่งถูกไหม
5 ดวงนี้คือ ใช่เอามาคู่กัน แล้วพรุ่งนี้ก็ออกทีละดวงทีละดวงทีละดวงตามเก็บกันไป
มันพิเศษยังไงพี่
มันใช้ เนื้อไม้จริง
อืม
ปกติไฟ 38 จะเป็นสติกเกอร์
อืม
แต่อันนี้จะเป็นเนื้อไม้จริงครับ เอามาทำเป็นวีเนียร์ครอบแล้วเขาก็เคลือบกันน้ำเอาไว้
โอ้โหแม่งพรีเมียมจริงอ่ะอันนี้พี่อันนี้
พวกนี้คือเนื้อไม้จริงๆ
ชิ้นนี้แบบงามมากพี่
อันนี้เป็นชิมคราฟครับ เป็นแบรนด์งานไม้ของญี่ปุ่นเหมือนกัน
อ๋อห้อยได้เหมือนกัน
ใช่ เขาก็ทำมาเหมือนกับ
จิมครับเขาก็ดังเรื่องไม้ใช่ไหม
เรื่องงานไม้ใช่
แล้วเตานี้เตาอะไรพี่
เตาวินเนอร์เวล
วินเนอร์เวลคือผมเห็นหลายเตาจีนเดี๋ยวนี้ก็ออกมาทรงนี้เยอะแต่อันนี้คือ
ใช่เตาจีนก็จะมี Go Out Spring Hill ที่เห็นชัดๆน่าจะเป็นแบรนด์แรกที่เอาคือเตาทรงนี้มันเป็นเตาทรงโบราณอยู่แล้ว
original เออ
แต่น่าแบรนด์นี้น่าจะเป็นแบรนด์แรกที่เอาเตาทรงนี้กลับมาทำใหม่
เข้าใจละ
หลังจากนั้นก็จะมีแบรนด์จีนเลยทำตามกันมา แดงอยู่
นี่พี่กำลังฮิตเลยไอ้โป๊ะแดงแดง
ใช่ใช่ใช่นี้
แดงขาวนี่คืออะไรยี่ห้ออะไร
อันนี้โป๊ะของเกาหลีครับแบรนด์กังนัมดีไซน์
กังนำดีไซน์
กำลังฮิตเลยเพราะว่าราคาค่อนข้างเข้าถึงได้
เท่าไหร่ครับราคาประมาณ
4,250
โอ้โห 4,250 เข้าถึงได้
ซึ่งถ้าเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็นทำโป๊ะประมาณนี้เหมือนกันเนี่ย6-7 พัน 8,000 ขึ้นไปเลยนะ
อ๋ออันนี้ถือว่าราคาเข้าถึงได้แล้ว
อันนี้ถือว่าราคาเข้าถึงได้แต่มันก็แพงอยู่ดีแหละ
ผมสังเกตเห็นพี่มีลายแดงๆเนี่ยคือมันคืออะไรครับเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยแล้วก็เห็นผมเห็นญี่ปุ่นนิยมมากเลยพี่คืออะไร
อันนี้คือ คอลเลกชัน Retro Stripe ของ
Retro Style
Nathan Design ครับ
อ๋อ
คือ Nathan Design เขาก็จะมีลายคอลเลกชันหลักๆของเขาหลายลายอยู่ Retro Stripe มี
คาโม
Nathan Camo แต่ลายที่ฮิตที่สุดของเขาก็คือ
อ๋อ
Retro Stripe
ก็คือเขาทำเสื้อผ้าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาเป็นแบรนด์เสื้อผ้ามาก่อนแล้วเขาค่อยข้ามมาทำสายแคมป์แล้วปรากฏว่าเขาดังด้วยความที่เขาดังจากเสื้อผ้าอยู่แล้วพอมาทำของแคมป์ก็เลยดังเข้าไปอีก
อ๋อ โอ้โห
คนก็เลยนิยมกัน
อ๋อผมเข้าใจแล้วนะฮะก็เลยว่าออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจนะก็เข้ามาตามได้ที่นี่นะเพจอะไรนะคนเลยนะครับ
คนหื่นแคมป์ครับ
โอเคครับพี่จิเจอกัน
ฝากไว้ด้วยหื่นกระหายในการตั้งแคมป์
ไปเดี๋ยวเราไปดูคนอื่นต่อไปนี่หลายคนอยากจะดูเต็นท์สีแดงนะสีแดงนี่ฮิวเบิร์กนะครับเต็นท์ตัวนี้ก็ราคาประมาณแสนกว่าบาท150,000นะครับก็แล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนก็ซื้อกัน ไปแล้วกันนะเดี๋ยวผมพาไปดูเต็นท์ฮิวเบิร์ก นี่เจ้าของอยู่ด้วยนะครับ เจ้าของคือพี่บอลนะครับพี่บอลสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
โอ้โหขอชมหน่อยครับอันนี้คือ สงสัยมานานแล้วโต๊ะนี่มันคือโต๊ะอะไรพี่
โต๊ะของนอรัสเอ็กกับโอเมลเทนครับ
ก็คือมัน X เพราะว่ามันมีลายเหรอพี่
ไม่ครับก็คือมันจะเป็นการดีไซน์ของเขา นะครับผมส่วน
อ๋อแล้วปกติมีลายไหม
ไม่ครับผม
อ๋อแล้วทำไมถึงมีพี่
ส่วนนี้ก็จะ
รุ่นพิเศษ
เป็นแบบว่าคือมันจะมีแบรนด์แบรนด์หนึ่งชื่อว่าตุกินลอตเขาจะเอามา สกรีน
อ๋อมาสกรีน
ใช่ครับผม
โอ้โหสวยว่ะพี่
เขาจะมาสกรีนประมาณนี้ครับ
แพงป่ะพี่แพงป่ะ
อะไรครับ
ราคาบอกได้ไหม
ก็ หลัก สามกว่าเกือบ
โอ้โหจริงแล้วเนี่ย
ครับผม
โอ้โหนี่สามกว่านะตัวนี้
ครับ
ไม่กล้าจับเลยนะอันนี้ก็น่าจะพอกันเนี่ยพี่
ครับพอๆกัน
อันนี้ก็นอรัส
นอรัสใช่
โอ้โห
นอรัสตัวไทยเอ
นี่นะเต็นท์พี่บอลนะครับไอ้โป๊ะเนี่ย
โป๊ะนี่ก็
เอ้ยเหมือนกังนำเลย
โป๊ะนี่ก็จะเป็นของจะเป็นตัวพิเศษที่แบบว่าเราสามารถเลือกสีได้
ก็กังนำมันทำตามนี้ใช่ไหม อ๋อเราสั่งมันเลยว่าเราเอานี้
ใช่ ใช่ครับผม
ราคาพี่บอกได้ปะ
ก็เกือบหมื่นกัน
โอ้จริงไหม
<laughs> จริง
อันนี้คือกังนำปะ
ตัวไหนครับใช่ครับใช่
อ๋ออันนี้กังนำ
ดัง
กังนำที่บอก
ตัวใหม่ที่เขาจะชอบเป็น
ยังพอราคาเข้าถึงได้ อันนี้เข้าถึงไม่ได้เลยนะฮะตัวนี้ อันนี้คือ Natal Design นะครับ อันนี้ก็อีกคนหนึ่งที่สุดเหมือนกัน
ครับ
อันนี้คือ Natal Design ใช่ไหม
ใช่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 
ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย อันนี้อะไรบ้างเนี่ย คือมันออกมาเยอะมากเลยใช่ไหม
คือถ้าไม่ลึกไม่พอจะไม่ค่อยเห็นของแปลกๆใช่ใช่
เออมันมีของแปลกๆ อันนี้เคยเห็น
อันนี้เห็นที่นอน
ที่นอนเคยเห็น
กระเป๋าสามไซส์ soft cooler เนี่ยเคยเห็นใช่
อันนี้เคยเห็นเคยเห็น
ไอ้เบาะเนี่ยยังพอเห็น
แล้วอะไรมีลึกๆลึกๆโชว์ดิ
อันนี้
โชว์ดิ
ทั้งลึก ทั้ง rare ทั้งหายาก
อ๋อ
แต่ไม่ใช่แค่นี้นะ
มีอีกเหรอ
มันมีไอ้อันไหนวะ นี่คู่กัน
โอ้ อ๋อเป็นโคมอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่ใช่ของผมนะ <laughs> บอกเขา
<laughs> ของใครของใคร พี่แจ็คพี่แจ็คนี่ของพี่แจ็คนะ
อันนี้นะผมเพิ่งเห็นเป็นครั้งแรก
นะฮะ เออใบนี้ราคาประมาณ 4-5 พันนะ แต่ว่าซื้อไม่ได้
ซื้อไม่ได้
เออ อันนี้พี่เขากดได้ราคาพิเศษ เมื่อคืนดูแล้วใบนี้สวย แล้วก็โต๊ะเนี่ย
โอ้ย
GG Crew Artboard
อ๋อแผ่นแก้วเห็นอยู่
Engraver เออเอออันนี้สวยสวย
5 hours later.
นี่เริ่มเย็นกันแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดู แต่ละเต็นท์นะเขา set up กันเสร็จหมดแล้ว นะครับ อันนี้คือพี่เต๋า นะฮะ ก็จะเป็นเต็นท์ เซนอาร์ตนะครับอย่างเนี้ย อันนี้ก็เป็นเซตแบบว่านั่ง ชิล เตานี้คือไอซิโมคาร์ฟนะครับนะแล้วก็ต้องมีผ้ากันไฟด้วย แล้วก็มีฟืน แล้วก็เนี่ยนะ นี่คือไอซิโมคาร์ฟทั้งหมดเลย นะ ใครชอบเอซิโมครับก็จะมีงาน meeting ที่ประเทศไทยนะ เจ้าของก็มาเองเลย นะ อันนี้ของพี่ชิดูแล้ว อันนี้ Fragment นะครับ นี่ตัวนี้สวย นี่นะครับ เป่าผมอยู่นะครับ นักร้อง อันนี้ Minimal Work อันนี้ก็จะเป็นแบบ Snow Peak จ๋าๆหน่อย นะครับ นี่ โต๊ะสวยฮะ clean clean สะอาด Snow Peak ทั้งเซตเลยอ่ะ โอ้ตัวข้างในดีมาก อยากได้
คือต้องเลี้ยงลูกใช่ไหม
เตาอะไรวะเนี่ย Wood and Burn ข้างหลังผมนี่คือ Mad Packer นะครับ Mad Packer มาร่วมงานนี้ด้วย สวัสดีคร
อ้าวสวัสัดีพี่หน่อย
บ โอ้ทีม Mad Packer ครับเนี่ย
ใช่แล้ว
โอ้โห
ผมสมาชิกใหม่ครับ
วันนี้เอาเซตอะไรมาครับเนี่ยเห็นเต็นท์เสาลมด้วย เดี๋ยวต้องไปดูซะหน่อยนะครับ นี่เดี๋ยวต้องไปดูพาไปดูขอเปิดดูข้างในได้ไหมครับนี่ โอ้ยนี่เป็นห้องเลย โอ้แอร์เย็นเจี๊ยบนี่ก็คือมีท่อแอร์ยัดเข้ามาเลยนะครับสำหรับเสาลมตัวนี้นะเสาสีดำแล้วก็ตัวเต็นท์สีเทาพื้นดำ พื้นโอเคพื้นดำ เบอร์มีหน้าต่างข้างบน TPU ส่องแสง
ไหน
โอ้
เอ็กป๊อปอ่ะจัดนะ
อันนี้วาง5 ฟุตได้วาง1เตียงแล้วก็มีที่เหลือด้วย
ใช่ค่ะ
เอาเรื่องครับคุณส้ม
ว่าจะมีสินค้าใหม่ๆเข้ามาใน Mad Packer อีกเยอะมากเป็นสินค้าที่ราคาน่ารักเซอร์ไพรส์คุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนติดตามด้วยนะคะ
โอ้โห ไปตามกันได้ที่ Mad Packer นะครับนะเราวันนี้เราจะไปกันต่อที่นะสำหรับงานนี้พี่เอกเชิญนะ อันนี้เป็นการเอ็กกันระหว่างพี่คุณนัท อยู่นู่น
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
แล้วก็พี่หน่องใช่ไหม พาดูหน่อยครับพาดูหน่อยครับโอ้โหนี่ผมแบบว่า นี่ผมโหวตให้เต็นท์นี้เลยนะ รอบนี้ผมโหวตเลยนะ อือหือ อลังการมากครับ คือเพราะว่าคือเต็นท์ที่บอกเนี่ยมันเป็นเต็นท์ที่ผมเล่นตามไม่ทันแล้ว นะครับคือมันลึกไปแล้วนะครับก็จะ ต้องรบกวนโอ๊กโลกร้อนนะครับช่วยดูให้หน่อย
ได้ครับ
นี่มันคือเต็นท์อะไรครับเนี่ยมันสวยมากนะ
ตัวนี้เป็น TFS ครับ
TFS The Free Spirit
TFS Cape ใช่
อ๋อรุ่นเคฟ
ครับผมแต่ว่าจะเป็นงาน collab กับ Nehru Design
อ๋อ collab กันเนรุนะครับนี่ให้ดูแป๊บนึงนี่ นู่นนี่นั่นไป อันนี้ครับตัวนี้ครับต่อเลย
ตัวนี้เป็น TFS เหมือนกันครับเป็น X Nehru Design เหมือนกันครับเป็น
อันนี้ก็ TFS เหมือนกันอ๋อก็ X เนรุดีไซน์พาติโอ
Patio ครับ
ตั้งใจให้เอาเตาไว้ข้างในครับ
โอ้ย
หลักๆก็คือเราสามารถจุดเตาปล่องข้างในได้เลยหรือว่า
จริงจริงจริงใช่ป่ะ อันนี้พูดจริงใช่ไหมเนี่ย
จุดเตาแบบเนี้ยเตาทั่วไปแบบเนี้ย ตรงกลาง
อ๋อ
ได้เลย
คือถ้าสะเก็ดไฟโดนนี่คือไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร ก็คือเขาออกแบบมาสำหรับจุดเตาแบบเตาเปิดแบบเนี้ย
อ๋อคือผ้ากันไฟเหรอ นี่คือผ้ากันไฟเลยนะเว้ย
มันเหมาะกับแก๊งโลกร้อนมากเลย
แล้วดูนี่แบบ สวยมากอันนี้นี่บึ้มมากอะ โอ้โหอันนี้เจ้าของเป็นผู้หญิงนะ เจ้าของเต็นท์นี้เป็นผู้หญิงนะใช่ปะ
ใช่ครับเป็นผู้หญิงครับ
พี่มิ้น นี่ดูนี่ผู้หญิงนอนสบายเนี่ยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาออกมาแคมป์กันแล้ว
ไหนไหนเจ้าของเต็นท์ อ๋อ
ออกหน้าสื่อ
เดี๋ยวผมตัดภาพไปให้ครับคนนี้คือเมื่อคืน กันแปลกมากอันนี้ The Free Spirit อีกแล้ว
ใช่ครับเป็น Robotech ครับ
TFS โอ้โหเอา Robotech มันมี2รุ่นเนาะ
รุ่นเดียวกันครับแต่ว่าคนละสีครับ
รุ่นเดียวกันคนละสี โอ้โหนี่มีจอด้วย
เยอะไหมวะเลี้ยงลูกแต่ละเดือน
โอเค โอเค เป็นนี้ entertain มากนะเดี๋ยวเราค่อยมาดู อันนี้ก็ Robotech เฮ้ยอันนี้พี่ตูนปะโอ้ยขออนุญาตครับ โอ้โหนี่คือแบบว่าโอ้ยมี Play 5มาด้วย
อ่า
โอ้โหนี่นะ
แล้วเขาก็จะแบบ feel แบบเหมือนอยู่บ้านครับ
อันนี้คือพี่ตูนหัวหน้าแก๊งโลกร้อนนะครับ เจ้าของแคมป์ซีเคท นี่เหมือนอยู่บ้านเลยนะ
ใช่ครับ
นี่มีแอร์
ตะกร้าตัวนั้นที่เห็นก็เป็น
เฮ้ยตะกร้าเนรุโอ้โห
เนรุ ใช่
ไม่ธรรมดา ตัวนี้ไม่ธรรมดา โอ้โหตะกร้าเนรุด้วย โหทีวีแจ๋ว P5 ก็มีจอยเกมวาง อันนี้คือแบบ นี่คือสวยอะ เอาเรื่องนะแล้วก็มาถึงเต็นท์ที่ผมใฝ่ฝันนะครับสำหรับตัวนี้ อุโมงค์นะ สูงมากๆ สูงเลยสูงโป่งเลยดูดิ สูงโคตร อันนี้คุณโอ๊คก็จะนอนมีแอร์ด้วยนะ อ๋อนั่งสบายเลย นอนกับเจ๊กลา อือหือ เห็นอย่างนี้นะฮะ อลังทุกอันนะครับ อ้าว อันนี้ LED เหรอ
ใช่ครับ
อุ้ย
ตัวนี้ก็คือไฟมันจะพุ่งลงล่างกลางคืนเดี๋ยวมาดู
อุ้ยเจ๊เข้ อุ้ยสวยอะ
สีคือมันจะแบบให้ความละมุน
โอ้โห ราคาครับ
ตัวนี้ประมาณ 2,600 2,700นะครับโดยประมาณนะ
น่าสนใจตัวนี้นอร่า ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ซึ่งมันจะมีตัวที่เป็น collab กับทาทูทาร์ด้วย
อ๋อ
ผมเอามาจับคู่กับโต๊ะโนเดลไซส์ S ครับ
โอ้ยไอ้โต๊ะโนเดลเนี่ย
ครับ
เฮ้ยโนเดลแม่งโหดว่ะ เฮ้ยโอ้ยมันเรียบดีอ่ะ มันมินิมอลดีอ่ะ อันนี้ทีเด็ดเลย
ถ้าเป็นมือหนึ่งก็ซื้อนะ ซื้อได้ถ้าเป็นมือหนึ่ง
พี่ตั้มขออนุญาตครับ
ผมไม่รู้เหมือนกันคืออะไรบ้าง
นี่นะเบื้องต้น ผมรู้แค่ว่าโอเมลเทนแต่รู้แค่ว่าอันเนี้ยน่าจะหายาก อันนี้
ตามบอกหน่อยพี่
นอรัสใช่ไหมครับ
ครับ
มันคือภูเขาที่ไหนพี่
โอ้โหจริงมั้ง
ไม่คิดว่าพี่รู้
ยากหายากจริงเพราะว่าในเมอร์ก็ไม่มีขายนะ
ในเมืองก็ไม่มีขายอ๋อ
ใช่เพราะว่า ถ้าถึงมีลงก็ไม่น่าเกิน
แล้วโต๊ะนี่คือของโอเมลเทนเหรอพี่
ใช่ครับ ขายได้ไง
เป็น The Art นะ The Art X O Mountain
The Art X Promotion ขายเฉพาะในงานฟิลไตเมื่อล่าสุด
The Art X O Mountain โอ้โห
ต้องจับฉลากซื้อแต่เราคนไทยก็ resale อยู่แล้ว
resale โอ้ย อ่ะ เดี๋ยวผมทายเล่น ๆ นะ ตัวนี้เอาแบบเหี้ยๆเลยนะ 40,000อ่ะ โอ้ย
คิดว่าจะขาย70,000
เฮียโอ้ ไม่กล้าแตะเลยกู โอ้พี่ขออนุญาตครับ
นี่ครับเจ้าของเต็นท์
โอเมลเทนล้วนๆสวัสดีครับ ก็คือลายเอกลักษณ์
เนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์ของเขา แล้วเขาก็จะทำไปในรูปแบบต่างๆ
อ๋อไปเอ็กกับคนนู้นมั่งอะไรมั่ง
ที่จะอิง ที่จะไปอิงที่ลายของเขาที่เป็นเอกลักษณ์
อือหือ นี่หมดนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะครับ นี่คือแก๊งค์โลกร้อนนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะ เดี๋ยวคืนนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างพี่
คืนนี้เดี๋ยวเราก็มีดนตรีสดให้ฟังครับแล้วก็มีจุดไฟ
มีดนตรีสดด้วย อ๋อ
ตามสไตล์ของเรา เดี๋ยวจะเอาเตามารวมกันตรงนี้ครับ
เออแจ๋วแจ๋ว
แล้วก็จะจุดตรงนี้เลย
โอเคเลย อ่ะ เดี๋ยวคืนนี้ไปดูกันนะครับ พลาดไม่ได้ ไป
ก็เป็นแก๊งที่เล่นของหนัก นะคือกรีดเลือดออกมานี่คือเป็นแคมป์นะครับนะเพราะว่า คือถ้าคนมันถึงจุดเนี้ยนะครับก็จะ เข้าใจนะมันไม่ว่าจะวงการไหนนะครับไม่ว่าจะแบบ วงการมอไซค์แต่งรถแต่งรถแต่งรถยนต์แต่งบ้านแต่ง แคมป์อะไรเงี้ยไม่ว่าจะวงการไหน art toy หรืออะไรก็ตามนะ มันก็จะไปสุดทางของมันนะครับสุดทางของมันก็จะมีของที่แบบ เจ๋งๆสำหรับสายนั้นนะครับคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าคนที่แคมป์เข้าใจดีนะครับว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่นะแต่คนอื่นที่มองเข้ามาอาจจะแบบมึงบ้าหรือเปล่าซื้อนู่นซื้อนี่จริงๆไม่ใช่นะครับนะทุกคนต่างมีความชอบเป็นของตัวเอง นะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจนะครับผมตื่นแล้วเดี๋ยวผมจะไปเก็บ